ชาวราศีตุลทุกท่านภายในช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าชาวราศีตุลนั้นจะสบายอกสบายใจกันมากเพราะว่าในช่วงนี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรก็จะมีความที่เรียกว่าคลี่คลาย จะเข้ามาหาตัวท่านในช่วงของเดือนนี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องหลายราวอาจจะเริ่มต้นด้วยการทำงาน ชิ้นใหม่ๆเราก็จะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ๆ การเปลี่ยนกับ ก็เปรียบเสมือนกับการเปิดโอกาสหรือว่าเพิ่มโอกาสที่ดีในการทำมาหากินก็ขอให้ คุณได้เปิดโอกาสรับไว้ เพราะมีโอกาสที่ดีมาหาเรา ในครั้งนี้ ถึงจะเป็นโอกาสที่เล็กๆอาจจะเป็นโอกาสใหญ่ๆขึ้นมาอีกก็เป็นไปได้ก็อย่ามองข้ามในสิ่งนี้ อาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของเราหรือว่าชื่อเสียงให้กับคุณก็ได้คุณอาจจะมีเสน่ห์อีกต่างหากจะมีคนอยากจะเข้ามาช่วยเหลือ ชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับคำพูดคำจาของเราในครั้งนี้ถ้าหากว่าเราพูดแต่สิ่งที่ดีๆหรือที่ถูกที่ควร นอกจากนี้ก็จะมีคนเข้ามาชื่นชม และยกย่อง หมายถึงว่าจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาหาตัวตัวของท่านอีกก็เป็นไปได้ เรายิ่งพูดดีเราก็ยิ่งรวยแถมยังจะมีลาภก้อนโต เข้ามาหาเราอีกในช่วงนี้แต่ถ้าว่าเราพูดไม่ดีหรือว่าเราไปโกหกใครเขาเข้าในช่วงนี้ก็จะเสียชื่อเสียเสียงจะทำให้ตัวของท่านนั้นไม่มีใครนับหน้าถือตาก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านคิดก่อนพูด ถ้าหากว่าท่านคิดจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีถ้าเมื่อก่อนนี้เคย มีปากมีเถียงอะไรกับใครในช่วงนั้น ในช่วงนี้ก็จะกลับกลายมาดีก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องนี้ การที่เรียกว่าเราจะทำอะไร จะหยิบจับอะไรก็จะแลดูโดดเด่นคุณจะไปเจรจาหรือว่าจะไป เซ็นสัญญาอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีคุณจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ คนบางคนที่เรา ไม่เคยสนใจเขาเขาก็จะไม่สนใจเราในช่วงนั้นแต่กลับมาช่วงนี้เขาก็จะสนใจ กับตัวเราเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีปากมีเถียงกันในช่วงนั้นก็จะกลับมาดี ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ ก็ดูโดดเด่นคุณจะไปเจรจาอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จดี อาจจะมีหลายอย่างที่จะให้คุณได้เลือก บางทีคุณก็จะสับสนแต่คุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวของท่านเอง และ พร้อม ที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ความขวัญนั้นที่เคยไม่เป็นความจริงแต่ต่อจากนี้ไปความฝันนั้นจะกลับมาเป็นความจริงจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น เราจะทำอะไรก็ให้รีบทำในช่วงนี้ ที่เรายังทำไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ทำก็ขอให้ท่านตัดสินใจได้เลยจะเป็นผลดีทางนั้นในเรื่องของการทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้จะเป็นสิ่งที่ดีทางนั้นทำไปแล้วก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนี้ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนชาวราศีตุลสิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือการหูเบาใจอ่อนอาจจะมีคนเข้ามาชักชวน ให้กับชาวราศีตุลนั้นให้ไปทำงานในต่างแดนหรือชวนไปลงทุนเข้าหุ้น จัดซื้อจัดหาในด้านการค้าขาย จะทำให้เรานั้นต้องเสียทรัพย์โดยใช่เหตุ ไม่คุ้มกันกับการลงทุนไปกับเขาในช่วงนั้นเราก็ต้องใช้สติคิดดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการลงทุนร่วมกับเขานั้นยังไม่เป็นผลดีกับตัวเราสิ่งไหนบางสิ่งบางอย่างนั้นเราไม่มีความรู้เราก็อย่าเพิ่งไปร่วมกับเขาถ้าหากว่าเราไปร่วมลงทุนกับเขาความรู้ของเราไม่มีเพียงพอ เราก็จะสู้เขาไม่ได้การตัดสินใจนั้นบางทีบางครั้งเราคิดว่าถูกแต่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เราตัดสินใจลงไปแล้วมันจะอาจจะผิดพลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆใช้ ดุลพินิจหรือว่าพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไปในเรื่องของการทำงานอีกเช่นกันการทำงานนั้นถ้าหากว่าท่านทำงาน ใจร้อนก็จะเป็นผลเสียกับตัวของท่าน ท่านจะทำงานอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ตรึกตรองมองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำถ้าหากว่าท่านทำไปแล้วถ้าหากว่าท่านใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราอาจจะได้รับของเสียอีกต่างหากเสียผลประโยชน์เสียเพื่อนเสียผูงฝูงอีกต่างหากในเรื่องของการใจร้อนเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าใจร้อนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการเงินการงานก็รู้สึกว่าจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะหาเงินได้เก่งคุณจะพูดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองคุณยิ่งพูดคุณก็ยิ่งมีเงินถ้าหากว่าท่านค้าขายในช่วงนี้ท่านจะพูดเก่งจะมีลูกลูกค้าเข้ามาหาท่านอีกมากมายถึงแม้ว่าท่านจะมีคู่แข่งอยู่รอบข้างการค้าขายก็สู้ท่านไม่ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นท่านหาเก่งโดยเฉพาะชาวราศีตุลในช่วงนี้จะทำการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะทำอะไรถ้าหากว่าบางท่านนั้นเคย ทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะได้งานดีๆจะมี เจ้านายรักใคร่ท่านอีกต่างหาก เจ้านายจะทำอะไรหรือว่าท่านทำอะไรเจ้านายก็คอยช่วยเหลือท่านก็คอยช่วยเหลือเจ้านายจึงทำให้ดวงของท่านนั้นดีเจ้านายก็เกิดความรักใคร่และยกย่องท่าน ไว้อกไว้ใจท่านอีกต่างหากชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำอะไรก็คุ้มค่าหาเงินก็เก่ง คุณก็อาจจะใช้เงินเก่งอีกต่างหากก็ต้องเตือนสติเอาไว้บ้าง อย่าคิดว่าเงินนั้นเราหาง่าย และเราก็อย่าใช้ง่ายก็เดี๋ยวจะขาดมือในช่วงตอนหลังๆนั้นจะทำให้เรานั้นต้องวุ่นวายต้องดิ้นรนหาเงินอีกในช่วงยามชะแลแก่ชราในช่วงนั้นก็ถือว่าการเงินการทองในช่วงนี้ท่านยังมีจับจ่ายใช้สอยท่านนึกอยากจะได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองนั้นมีคนคอยสนับสนุนบางทีบางครั้งท่านขาดมือท่านก็เอ่ยปากไปขอร้องกับคนข้างๆเคียงๆได้เขาก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านอีกต่างหากก็ถือว่าดวงของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมา พอถึงเดือนสิงหาคมพอเข้าสู่ในวันที่สอง ดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น เกิดความสว่างไสวดวงชะตาของท่านนั้นก็จะเจิดจ้าเปล่งแสงที่ดีจะทำอะไรจะเกิดผลสำเร็จอย่างเห็นทันตาในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลจะทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายหน้าร้านหรือจะทำออนไลน์ขาย ท่านจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เสมอการเงินการทองก็อีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีรายรับจับเงินก้อนอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนอีกต่างหากในเรื่องของการทำมาค้าขายในช่วงของเดือนสิงหาคมก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นได้เปิดสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าที่เจ้าทางก็คอยบ่งชี้ให้กำลังใจชี้แนะแนวทางให้ท่านได้โชคดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของคนรัก คนรักก็เอาอกเอาใจดีถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้เขาก็คอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะทำงานการค้าขายหรือว่าทำไร่สวนอะไรก็เป็นที่ปรึกษากันได้ดีท่านจะมีกำไรอีกงดงามถ้าหากว่าท่านค้าขายก็ได้กำไรดีถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเกษตรกร จะทำนาหรือทำสวนทำพืชต่างๆก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสทองเข้ามาอยู่ในช่วงนี้การเงินการทองก็ดี ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของโชคลาภนี้ก็มีบ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นักถ้าหากว่าท่านว่างหรือว่าท่านมีโอกาสหรือว่ามีเวลาให้ท่านไปทำบุญทำทานปิดทอง หรือว่าไปคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้าที่เจ้าทางเติมน้ำหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงให้กับเจ้าที่เจ้าทางไหว้พระไหว้ศาลอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นเกิดความแข็งแกร่งและเกิดความมั่นคงอีกต่อไปดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่มีใครเข้ามาทำร้ายได้ดวงชะตาของท่านนั้นจะแข็งกล้า จะนำพาให้ดวงชะตาของท่านทำมาหากินนั้นได้เจริญรุ่งเรืองจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสดใส เรียกว่าเงินทองนั้นมีพอใช้ เรียกว่าไม่ขาดมือดวงของท่านจะดีสำหรับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม สำหรับท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วถ้าหากว่ามีความดีอยู่บ้างก็ให้ท่านกดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่เราจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ท่านที่ฟังกันแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็อย่าลืมขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี